สำหรับแปลงขนาดเล็กถึงกลาง การปฏิบัติงานโดยบุคคลเดียวสำหรับการพ่นและการกระจาย การขึ้นบินที่ง่าย นี่คือโดรนการเกษตร DJI ที ยี่สิบห้า พี ด้วยการออกแบบที่พับได้ โครงสร้างที่เบา ง่ายต่อการขนส่ง ทำให้มั่นใจได้ถึงการขึ้นบินและลงจอดอย่างปลอดภัย แม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน บรรทุกน้ำยาพ่นขนาด ยี่สิบ ลิตร และหัวพ่นแบบหมุนเหวี่ยงคู่ สามารถบรรลุอัตราการไหลสูงสุดที่ สิบหก ลิตรต่อนาที กล้อง เอฟ พี วี Night Vision ช่วยการมองเห็นในเวลากลางคืน ใช้อัลกอริทึมการปรับเสถียรภาพทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ได้การป้องกันการสั่นสะเทือนทางอิเล็กทรอนิกส์ ส่งผลให้ได้ภาพที่ราบรื่นขึ้น ติดตั้งด้วยการทำแผนที่สนาม สร้างแผนที่ เอช ดี ผ่านรีโมทคอนโทรล ระบุขอบเขตและสิ่งกีดขวางของสนามอย่างชาญฉลาด และเปิดใช้งานการขึ้นบินด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว การปฏิบัติงานอัตโนมัติ สามารถเพิ่มหัวพ่นเป็น สี่ หัวได้ เพิ่มอัตราการไหลเป็น ยี่สิบสี่ ลิตรต่อนาที การปฏิบัติงานในการฉีดพ่นทำให้ง่ายขึ้นเพียง สอง ขั้นตอน และเริ่มการใช้งานในสัมผัสเดียว แล้วเริ่มต้นด้วยการสัมผัสเพียงครั้งเดียว ไม่ต้องมีการแทรกแซง ใช้งานง่ายทั้งนักบินมือใหม่และนักบินที่มีประสบการณ์ ระบบการกระจายของ ที ยี่สิบห้า พี ได้รับการอัปเกรดใหม่ ด้วยน้ำหนักบรรทุกสูงสุด ยี่สิบห้า กิโลกรัม มีคุณสมบัติ feeder screw ที่เปลี่ยนได้เพื่อความแม่นยำในการไหลที่เพิ่มขึ้น สอง เท่า และความสามารถในการปรับตัวของน้ำหนักบรรทุกที่ดีขึ้น เหมาะสำหรับทุ่งนา สวนผลไม้ การประมง และอื่นๆ เทมเพลตการปฏิบัติงานที่เก็บไว้ในคลาวด์และเทมเพลตการปรับเทียบอัตราการไหล ลดงานเตรียมการ การปฏิบัติงานทางการเกษตรต้องการความปลอดภัยอย่างมาก ระบบความปลอดภัยรุ่น สามจุดศูนย์ ที่อัปเกรดของ ที ยี่สิบห้า พี ติดตั้งแพลตฟอร์ม Avionics ระบบเซ็นเซอร์ ระบบ Trivision Sensor และ Millimeter Wave Radar เพิ่มการคำนวณของระบบ Avionics สูงขึ้น สิบ เท่า ขยายระยะการตรวจจับภาพเป็น หกสิบ เมตร รองรับการบินตามภูมิประเทศได้สูงสุด เก้าสิบ องศา และเพิ่มอัตราความสำเร็จในการหลบหลีกสิ่งกีดขวางเช่น เสา ต้นไม้ที่มีชีวิต ต้นไม้ที่ตายแล้ว และสายไฟ กล้อง เอฟ พี วี สีในเวลากลางคืน และไฟนำทางกลางคืนขนาด เจ็ดสิบห้า วัตต์ ขยายการมองเห็นในเวลากลางคืนได้ถึง ยี่สิบห้า เมตร พร้อมการสลับภาพขาวดำที่ชัดเจนขึ้น ความแม่นยำในการระบุตำแหน่งที่สูงขึ้น นำมาซึ่งการปฏิบัติการบินที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ดี อาร์ ที เค ทรี Agriculture Edition รุ่นล่าสุดมีฟังก์ชัน Plug and Play โดยไม่ต้องตั้งค่าพิกัด มอบการกำหนดตำแหน่งระดับเซนติเมตร ด้วยความแม่นยำที่สม่ำเสมอ การรบกวนสัญญาณของรีโมทคอนโทรลเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว ระบบส่งข้อมูล โอ โฟร์ ใหม่ เพิ่มอัตราการส่งข้อมูลขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รักษาภาพที่ราบรื่นและเสถียรเพื่อประสิทธิภาพที่สม่ำเสมอ สำหรับสถานการณ์การส่งสัญญาณที่มีสิ่งกีดขวาง โมดูล โอ โฟร์ Relay เป็นตัวช่วยในการส่งและรับสัญญาณดียิ่งขึ้น เพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน เพื่อให้แน่ใจว่ามีการจ่ายพลังงานอย่างต่อเนื่องและเสถียร ที ยี่สิบห้า พี ใช้งานกับแบตเตอรี่ ดี บี แปดร้อย ควบคู่กับเครื่องปั่นไฟ รองรับการชาร์จที่รวดเร็วเป็นพิเศษ สำหรับการชาร์จพลังงานจากแหล่งจ่ายไฟสาธารณะ ซี แปดพัน Intelligent Power Supply พร้อมใช้งาน พบกับ DJI ที ยี่สิบห้า พี บินเดี่ยว คู่หูที่มั่นคงของการเกษตรของคุณ